วิธีทำปี่นะครับ จากตอเฟียงนะครับ <laughs> เฮาเอามา เฮาก็ปาด ปาด คนไทยเขาเอิ้นเสือนบ่ เฮาก็บ่ฮู้นำเขา แล้วก็บักมันตรงนี้นะครับ ทำบักมันตรงนี้ บักก็คืออะไรไม่รู้ คืออะไรบุ
ปาดออกเล็กน้อย
เออ เสือนออกเล็กน้อย นี่ ให้มันดังป๊อกป๊อก แต่ไม่เยอะ ให้มันหัก แล้วเราก็เอานี้
เอานี้แหย่ขี้ดังมันออก
แหย่ขี้ดังมันออก หรือว่าขุนขน ขุนขนมันออก
แหย่ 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 แหย่เข้าไป
อย่าพึ่งนะ
แล้วมันก็ไม่ดัง
ถ้ามันนี้แปลว่ามันอัด มันอัด
อัดตัน
ก็ง้างมันขึ้นมานิดนึง
หูมันตัน
ดังโพด
เอาเซา กูเมื่อย